ไป ทางซ้าย ซ้าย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  โยกไป
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชุดควบคุมที่ 95 และชุดรักษาสัมพันธ์ที่ 552 เรามาทำกิจกรรมกันที่ศูนย์ฝึกอบรมกองกำลังประจำถิ่นท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรม สันทนาการกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ให้กับพี่ๆอสรดหรืออาสารักษาดินแดน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่1นะครับ ประจำปี 2567 ภาพกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นดูกันเลยครับ กิจกรรมของเราทำให้ทุกคนมีความสามัคคี มีความเป็นผู้นำ และสร้างการทำงานเป็นทีม และทำให้ทุกคนมีความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ คลิปสนุกๆของพี่ๆอสยังไม่จบนะครับโปรดติดตามใน EP ต่อไป สวัสดีครับ